วงดนตรีลูกทุ่ง โรงเรียนอุทัยธรรมานุวัตรวิทยา โรงเรียนการกุศลของวัด ในพระพุทธศาสนา จังหวัดอุทัยธานี พร้อมที่จะทำการแสดงแล้วค่ะ
เปิดประตูสู่เมืองพิษณุโลก เมืองประวัติศาสตร์แห่งความภาคภูมิใจ และความจงรักภักดี บัดนี้ปวงประสบนิกร น้อมใจกันมาถวายพระพรชัยมงคล สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี พสกนิกรยอหัตถ์เทิดไว้เหนือเกศา น้อมไหว้อภิวาทวันทา องค์ปิยรัตนราชสุดา เจ้าฟ้าของปวงชาวไทย น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของเอกอัจฉริยะด้านคีตศิลป์ที่ได้ทรงเสด็จพระราชดำเนิน เปิดศูนย์ประวัติศาสตร์พระราชวังจันทร์ เมื่อปีพุทธศักราช 2558 อันเป็นความภาคภูมิใจของชาวพิษณุโลก และเพื่อน้อมรำลึกถึงสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ผู้เป็นเอกอัจฉริยะ พวกเราจะขอนำพาทุกท่านย้อนรอยสู่ประวัติศาสตร์ กรุงพระมหานครศรีอโยธยา ชื่นชมพระปรีชาสามารถของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ผ่านบทเพลง
ข้าแต่เทพพยดาฟ้าดินทั้งหลาย จงเป็นทิพยาน ด้วยพระเจ้าหงสาวดี มิได้ตั้งอยู่ในคองสุจริตมิตรภาพปฏิญาณประเพณีประพฤติทางทุจริตที่จะทำให้อันตรายแก่เรา นับแต่นี้ไปเบื้องหน้ากรุงพระมหานครศรีอยุธยา กับเมืองหงสาวดี หาจากกันแต่วันนี้ไป ตราบเท่ากับรับอวสาน
พระทักษิโณทก หลังลง บัด นั้น อัศจรรย์พระดำรัสโลกคธาตุไว้ ต่อแต่นี้ มีเอกราช อธิปไตย มิเป็นทาสชาติใด ในแผ่น ดิน ปี 2127 ตะวันแจ้ งที่เมืองแครงครั้งหลัง ยังทวินสมเด็จพระนเรศวรจอมนรินทร์ทรงประกาศแก่ฟ้าดิน ให้ยินยน 15 ปีที่เสียเอกราช น้ำตาหยาดเหงื่อเล็ดดังเม็ดฝน ต้องตกเป็น เฉลย และทุกทน ด้วยจำนนอำนาจชาติเลง ฟ้าประทานพระองค์ดำนำต่อสู้ ขจัดผู้นิยมการข่มเหงแม้ลำบากตรากรำไม่ยำเกรงกำศึกเร่งฟื้นกำลังสร้างธานี เมื่อเปลวไฟแรงนักจากหงสา อยุธยาก็ได้รับผู้ศักดิ์ศรี ข้าจุดไฟสู้ไฟ ต้านภัยรี บรรลือยุทธหัตถี วีรกรรม พระแสงเงา สะพายแหล่ง อริราชเกริกประกาศเกียรติขานานชนำตะเลงพ่ายไกลลับได้ลาบจำผู้ลุกล้ำอธิปไตย ได้พึงตรองโอ้สำนึกลูกพระ นเรศวรให้ทบทวนเอกราชองอาจพองยังเป็นไทยหรือเป็นทาสชาติใดครองยัง ปกป้องปิตุภูมิหรือสุ่มฟอนไม่มีแล้วนเรศวรองค์ที่สอง แต่พี่น้องไทยประชานา สลอน จะยอมเปลี่ยเสียชาติแก่ดัดสกรที่กัดกร่อนความเป็นไทย ชนะกัน สิ้นศึกของสาวดี ไม่ ยัง ใช่ว่าลูกพระองค์ดำจะหลับฝัน ยังศึกเหนือเสือใต้ ไล่ให้ทัน จงสู้มันด้วยดาบกล้า ปัญญา ไทย
น้อมภักดีวีรชน คนสร้างชาติ
สองคาม เทิดพระนามแซ่สองก้องสยาม
ส่วนพนาเสียงสองก้องสมัยพระประสิทธิ์ที่สุด
พระประสิทธิ์อิสระทั่วเขตขามเทิดพระนามนเรศวรควรค่ามหาวิทยาลัย
ทั่วประเทศไทย เพื่อพระนาม สวด มหาวิทยาลัย ด้วยพระปรีชาของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ผู้ซึ่งเสียสละเลือดเนื้อเพื่อรักษาแผ่นดินไทย พวกเราวงดนตรีลูกทุ่ง โรงเรียนอุทัยธรรมานุวัตรวิทยา ขอเทิดทูนองค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ด้วยความซาบซึ้งภาคภูมิใจ สู่พระนามมหาวิทยาลัยนเรศวร มหาวิทยาลัยของพระราชา ผู้ทรงพระปรีชาสามารถ
ดอกสะเหลางามชูช่อผลิดอกใบใหม่อีกครั้งตอนรับศักราชใหม่ในวาระดิถีอันเป็นมงคลของมหาวิทยาลัยนเรศวรแห่งนี้มหาวิทยาลัยอันทรงคุณค่าที่ได้ผลิตนิสิตนักศึกษามาอย่างยาวนานถึง33 ปีออกไปพัฒนาสังคมและประเทศชาติมาอย่างยาวนานครับ
และช่วงเวลาต่อจากนี้ไป พวกเราขอนำพาทุกท่านพบกับความสนุกสนานเพลิดเพลินใจกับบทเพลงลูกทุ่งที่พวกเราตั้งใจมานำเสนอในรูปแบบของพวกเรา วงดนตรีลูกทุ่งโรงเรียนอุทัยธรรมานุวัตรวิทยาได้ณบัดนี้ค่ะ
จงมองกันอยู่ได้ของใจหรือเปล่าพี่ไอ้ฉันก็แค่นี้ดูสิแค่ผู้หญิงร่างกายก็อ่อนแอ แต่ใจสิแน่จริงอย่ายิ้มแล้วทำนิ่งแน่จริงเรามารักกันมา เรามารักกันมา เอามาเอามาเอามา เจอเราเป็นต้องแซว ว่าเจ้าน่าลุ้นจริงหรือขัดคันคุณว่าคุณจะคลางอิงอยากลองก็บอกเลยเปิดเผยสิแน่จริงอย่ายิ้มแล้วทำนิ่งแน่จริงเรามารักกันมา เรามารักกันมา เอามาเอามาเอามา ไม่เคยเกรงไม่เคยกลัวตัวต่อตัวอย่ามัวชักช้าเสือปืนไว ใจต้องเด็ดถ้ามัวแต่อ่านคนละเม็ด เสร็จคนอื่นเขานะ อย่าคอยมองจ้องกันเรียกฉันหรือว่ารักถ้ารักก็บอกรักไม่รักก็บอกยิงแต่ดูพี่จ้องฉันพี่นั้นทำเกรงเกรงอย่ายิ้มแล้วทำนิ่งแน่จริงเรามารักกันมา เรามารักกันมา เอามาเอามาเอามา ไม่เคยเกรงไม่เคยกลัว ตัวต่อตัวอย่ามัวชักช้าเสือปืนไว ใจต้องเด็ดถ้ามัวแต่อ่านคนละเม็ดเสร็จคนอื่นเขานะ อย่าคอยมองจ้องกันเกลียดฉันหรือว่ารักถ้ารักก็บอกรักไม่รักก็บอกยิงแต่ดูพี่จ้องฉันนั้นทำเกรงกริ่งอย่ายิ้มแล้วทำนิ่งแน่จริงเรามารักกันมา เรามารักกันมา เอามาเอามาเอามา
ก็จบลงไปแล้วนะครับ กับการแสดงของพวกเรา วงดนตรีลูกทุ่งโรงเรียนอุทัยธรรมานุวัตรวิทยา จังหวัดอุทัยธานีครับ
หวังว่าท่านคณะกรรมการและท่านผู้ชมทุกท่านจะชื่นชอบการแสดงของพวกเรานะคะ การแข่งขันดาวรุ่งลูกทุ่งนเรศวรครั้งที่ 13
ซึ่งเป็นเวทีอันทรงค่าและทรงเกียรติของมหาวิทยาลัยนเรศวรแห่งนี้ ท้ายสุดนี้พวกเราก็ขอกล่าวคำว่า ขอบคุณและ
ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บ
ไม่เคยเกรงไม่เคยกลัว ตัวต่อตัวอย่ามัวชักช้าเสือปืนไว ใจต้องเด็ดถ้ามัวแต่อ่านก้นละเม็ดแต่คนอื่นเขานะ น่าจริงเรามารักกันมา